สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามแลงๆ ครับ มาครับ แลงนี้พามายามเบิ่งลอบดักปลานะครับ หว่างเช้าบ่ได้มายามนะครับ ฝนบ่ตก เลยมายามยามแลงนะครับ เอา เบิ่งผลงานครับ บ่ได้ถือโทรศัพท์ลงไปนำนะครับ ถือลอบขึ้นมา นี่ครับ ป๊าด เบิ่งครับ เกือบว่าแม่นเต็มลอบครับ ไซส์โลกว่าครับนี่ โอ้โห เกือบๆ 2 โลแล้วครับนี่ ไซส์ใหญ่เลยครับ ป๊าดโธ่ สะไคร้เกือบบ่ได้คิดว่าสิมายามนะครับ เบิ่งครับ โอ้โห มันหมานครับ ตัวใหญ่ในรอบหลายเดือนเลยครับ ใส่ลอบมาประมาณเดือนนะครับ มีแต่ตัวส่ำแขนใหญ่สุดนะครับ ตัวนี้บักใหญ่เลยครับ โอ้โห น่าสิเป็นเจ้าของแถวนี้แหละครับ โอเคครับ เดี๋ยวจัดการใส่ผ้าแยงก่อนนะครับ ดีถือผ้าแยงมานำนะครับ เกือบแม่นลืม เอา บ่ได้เอาขากล้องมาอีก โอเค เอา มาเบิ่งผลงานหลังที่สองครับ ปลาหยังครับ นี่ปลานิลครับ อื้อหือ มันมานครับ แต้มที่สองครับ แลงนี้เกือบบ่มายามแล้วครับ โอ้โห เอา นานครับ แต่เก็บปลาก่อน ขอบคุณครับ สมาชิกทีมงานมาเล่นนานำ เอา โอเคครับ เก็บปลาก่อน เอา บรรยากาศยามมาแลงครับ อยู่ทุ่งกุลาบ้านเฮาครับ ทุ่งกุลาร้องไห้ บรรยากาศฟ้าสีครึมๆ นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ก็บ่ทันว่าสิตกนะครับ บ่ทันเห็นวี่แวว เซาตกมาเกือบ 2 มื้อแล้วครับ มื้อนี้ก็วันจันทร์นะครับ ตกตั้งแต่วันเสาร์นะครับ เอา ผลงานมื้อนี้ครับ นี่ ปลา ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งครับ กับปลานิลตัวหนึ่งนะครับ หมานเติบอยู่ครับ แลงนี้ เกือบว่าแม่นสิบ่ได้มายามนะครับ <laughs> เอา โอเคครับ แลงนี้ก็หมานพอได้อยู่ได้กินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ จะได้ฝากติดตามเพจอีสานบ้านโนนทองหลางไว้นำด้วยครับ สวัสดีครับ